สวัสดีค่ะแฟนเพจ เอ็ม จี ของเจี๊ยบทุกท่านนะคะ ตอนนี้เจี๊ยบมากับรถยนต์ MG ZS รุ่น D ที่ราคาสุดพิเศษมากๆ ประกาศมาแล้วนะคะ ราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะคุณลูกค้า คันนี้มากับออปชั่นฟังก์ชันรายการของแถมที่เจี๊ยบจัดเต็มอีกแล้วนะคะคุณลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตรอบคัน ล้อแม็กจะไปปัดเป็น two-tone ให้นะคะ ให้เหมือนกับรุ่นพี่รุ่นท็อปนะคะ รุ่น X หรือรุ่น V และเจี๊ยบมีการใส่ประตูท้ายไฟฟ้า เพิ่มความสะดวกสบายให้กับคุณลูกค้าด้วย เรามาเริ่มที่ด้านหน้าของรถคันนี้เลยนะคะ เริ่มจากไฟหน้าเลยค่ะ ไฟหน้าตัวนี้นะคะ จะเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ค่ะคุณลูกค้า แล้วก็จะมีไฟ daytime ให้กับคุณลูกค้าด้วย คันนี้จะมีการเสริมหล่อให้นะคะ โดยการใส่สเกิร์ตด้านหน้าเป็นของไรเดอร์ค่ะ เพิ่มความโดดเด่นความหล่อความ smart ให้กับรถคันนี้ ด้านข้างตัวรถนะคะ จะมีการใส่แม็กค่ะคุณลูกค้า เป็นแม็กที่ปัด two-tone นะคะทำเหมือนรุ่นพี่ ซึ่งขนาดยางของรถคันนี้นะคะ จะเป็นขนาดยาง สองหนึ่งห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบหก ค่ะ แล้วเจี๊ยบก็นำรถคันนี้ไปเป็นปัด two-tone เหมือนกับรุ่นพี่เห็นไหมคะ เขาจะได้มีความสวยความหล่อเพิ่มขึ้นค่ะ ด้านบนนะคะ เริ่มจากตัวกระจกเลย ตัวนี้จะเป็นกระจกสีเดียวกับตัวรถพร้อมไฟเลี้ยวค่ะ และก็มีราวหลังคาให้กับคุณลูกค้า รุ่นนี้จะต้องแจ้งก่อนว่าหลังคาค่ะจะไม่มีสลูปนะคะ ก็จะเป็นหลังคาสีเดียวกับตัวรถเลยก็คือสีดำมือจับนะคะ จะเป็นแบบปุ่ม keyless เปิดปิดเข้าออกสะดวกสบาย แล้วก็ตัวนี้ค่ะจะมีการเล่นพวกโครเมียมให้นะคะ เพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถส่วนงานด้านข้างจะมีการใส่สเกิร์ตให้ค่ะคุณลูกค้า และก็นี่ค่ะเห็นไหมคะ มันจะมีการกระแทกสีบรอนซ์ซึ่งทำให้ตัวรถคันนี้สีดำโดดเด่นมากๆ และเจี๊ยบอะค่ะมีการตกแต่งรถสีดำเพื่อรอส่งมอบอะแบบนี้หลายคันเลย ถ้าเกิดใครสนใจอยากได้แคมเปญดีๆแบบนี้ก็สามารถติดต่อเจี๊ยบมาได้ เราเห็นด้านหน้าด้านข้างหล่อขนาดนี้เราไปชมท้ายรถกัน เพราะจะมีการใส่ตัวประตูท้ายไฟฟ้า สปอยเลอร์หลังคือหลายออปชั่นมากๆ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ คันนี้จะมีการใส่ตัวสปอยเลอร์หลังให้นะคะ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สาม รุ่นนี้นะคะจะเพิ่มความสะดวกสบายก็คือตัวประตูท้ายไฟฟ้าค่ะ พร้อม kick sensor นะ คุณลูกค้าเห็นไหม เปิดปิดง่ายเข้าออกสะดวกสบายนะคะ สามารถเอาของค่ะมาวางไว้ได้แบบสะดวกสบายมากๆเลย แล้วก็นี่ค่ะ กดแค่ปุ่มนี้ปุ่มเดียวประตูท้ายไฟฟ้าก็จะปิดลงเลยนะคะ คันนี้จะมีเซ็นเซอร์หลังที่มาจากโรงงานอยู่แล้ว สาม จุดพร้อมกล้องมองหลัง และเจี๊ยบก็ใส่ตัวสเกิร์ตท้ายให้กับคุณลูกค้าเพื่อรถคันนี้จะได้มีความหล่อมากยิ่งขึ้น ราคารถเจี๊ยบบอกเลย ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เจี๊ยบตกแต่งให้ขนาดนี้แล้วจัดเต็มเลยคุณลูกค้าจะบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆ เดี๋ยวเจ๊จะพาไปดูภายในเพราะภายในของรถคันนี้คือหรูหราจริงๆค่ะ เราไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเจี๊ยบนะคะจะพามาชมความหรูหราของ MG ZS รุ่น D กันค่ะ คันนี้จะบอกเลยว่าเป็นเบาะหนังที่ติดตั้งมาจากโรงงานเรียบร้อยแล้ว พวงมาลัยจะเป็นแบบ multifunction นะคะ คุณลูกค้า ตัวนี้สามารถปรับเครื่องเสียงได้เลยนะคะ รถรุ่นนี้นะคะจะเป็นออโต้แปด speed เรียบร้อยแล้วค่ะคุณลูกค้า มีเบรกมือไฟฟ้าระบบ auto brake hold คือจัดเต็มจริงๆนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจแคมเปญดีๆแบบนี้เดี๋ยวเจ๊จะมาสรุปแคมเปญสั้นๆ ว่ามีอะไรบ้างกันที่หน้ารถเลยค่ะ สำหรับโปรโมชั่น ZS รุ่น D ที่ราคาค่าตัวเพียง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน คันนี้นะคะ เจี๊ยบจัดโปรดาวน์น้อยนะคะ หรือคุณลูกค้าจะใช้สิทธิ์นะคะข้าราชการพนักงานบริษัทที่เป็นสลิปเงินเดือนนะคะ คุณลูกค้าสามารถจัดได้ราคารถเต็มเลยนะคะ ก็คือ ห้าเก้าเก้า เลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องใช้เงินดาวน์ ถ้าเกิดคุณลูกค้านะคะ ต้องการค่างวดที่น้อยนะคะ คุณลูกค้าจะดาวน์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือได้หมดนะคะ ไม่มีเพดานเงินดาวน์เลยค่ะ คุณลูกค้า ตรงนี้จะทำให้ค่างวดของคุณลูกค้าน้อยลงนะคะ แล้วก็เจี๊ยบอาจจะทำใบเสนอราคาแบบละเอียดให้กับคุณลูกค้าเลยว่ามีรายการของแถมอะไรบ้าง ค่างวด สี่ ปี ห้า ปีนะคะ จนถึง เจ็ด ปี คุณลูกค้าผ่อนเดือนละเท่าไหร่นะคะ ถ้าสนใจแคมเปญดีๆแบบนี้ เจี๊ยบมีบริการไฟแนนซ์วิ่งไปหาคุณลูกค้าทั่วประเทศไทยเลย ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยนะคะ เจี๊ยบมีทีมส่งมอบแบบมืออาชีพไปส่งรถให้นะคะ หรือจะมาหาเจี๊ยบที่กรุงเทพก็ได้นะคะ เบอร์โทรติดต่อเจี๊ยบค่ะ ศูนย์ เก้า สอง เก้า เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก ห้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ ชุดแต่งสวยๆ และโปรโมชั่นดีๆของเรานะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ